ตามตำรานั้นมีผิดกันอยู่ มั่ง คือเทศตามตำราเราคอยฟังคอยจดจำส่วนมากท่านเทศเรื่องราวนั้นเรื่องราวนี้ไป เช่น ศรัทธาเนี่ยอธิบายศรัทธาไว้จน เป็นสายยาวเหยียด เช่นวิริยะความเพียรเพียรยังไงบ้างอธิบายไว้จน กิ่งหนึ่งแขนงหนึ่งนี่จบ เรียกว่าจะได้กันหนึ่ง นี่จิตก็ต้องติดตามไป เรื่อยๆ นี่ยกตัวอย่าง เช่น ศรัทธาวิริยะเป็นต้น มันก็เป็นกันหนึ่งแล้ว ที่นี้จิตมันก็ไม่ค่อยจะได้ ปรากฏผลในขณะที่ฟังอะไรนะ ในครั้งพุทธกาลท่านแสดงธรรม ท่าน หวังให้ได้ผลในปัจจุบันด้วย ให้ได้ผลในวาระต่อไปคือนำไป เป็นข้อคิดเพื่อปฏิบัติ ในส่วนที่จะพึงปฏิบัติในวาระต่อไปด้วย ที่ท่านแสดงปรากฏผลประจักษ์ ก็เข้ากับหลักธรรมที่ท่าน ว่าการแสดงธรรมได้รับ อานิสงส์5อย่าง คือได้รับผล5ประการด้วยกัน คือผู้ฟังธรรมย่อมจะได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟัง นี่เป็นข้อหนึ่ง ข้อที่สองสิ่งใดที่เคยได้ยินได้ฟังแล้วแต่ยังไม่เข้าใจชัดจะได้เข้าใจสิ่งนั้นชัดนี่ ข้อสามจะบรรเทาความสงสัยเสียได้คือเราเคย ข้องใจในเรื่องอะไรๆนี้เวลาท่านอธิบายไปเกี่ยว เนื่องกับสิ่งนั้นๆที่เรากำลังข้องใจอยู่เราก็เข้าใจ ข้อสี่จะทำความเห็นให้ถูกต้องได้ คือความเห็นตามธรรมดามันเป๋ ปีนเกลียวกับหลักธรรมอยู่เสมอ แล้วก็จะทำความเห็น นั้นให้ถูกต้องได้ ในสี่ข้อนี้ ก็เป็นแขนงของข้อที่ห้า ซึ่งเป็นข้อสำคัญ ห้าจิตผู้ฟังย่อมผ่องใสนี่เป็นหลักสำคัญมากเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งในการฟังธรรม คือจิตที่จะผ่องใสได้จิตต้องมีความสงบในขณะนั้นไม่ได้คิดเรื่องอะไรทั้งหมด นอกจาก อารมณ์แห่งธรรมที่ท่านกำลังแสดงเข้าไปสัมผัสภายในจิตใจของเราแล้วรับรู้กันโดยเฉพาะในขณะนั้น จิตทำหน้าที่อันเดียวมีความรู้สึกมีความรับรู้อยู่กับบทธรรมที่ท่านแสดง ไม่มีอารมณ์อันใดเข้าไปเกี่ยวข้อง แล้วก็ต้องเป็นความสงบขึ้นมา เมื่อจิตมีความสงบแล้วย่อมมีความผ่องใสขึ้นภายในตัวเอง จิตที่ไม่สงบก็หาความผ่องใสไม่ได้ ยิ่งจิตวุ่นวายมากมายเท่าไรก็ยิ่ง เป็นการสั่งสมความเศร้าหมองความเดือดร้อนวุ่นวายให้แก่ตนมากมายขึ้น เพราะฉะนั้นการฟังธรรม ที่ เกี่ยวกับ ให้ได้รับผลประโยชน์นั้น ควรตั้งใจคือความรู้สึกของเราไว้เฉพาะตนนี้เท่านั้น เราไม่ต้องส่งจิตออกไปภายนอกแม้ ส่งมาหาผู้เทศ คือเรา ตั้งความรู้สึกไว้ภายในตัวของเรานี้ ไม่ว่าจะให้อยู่ในจุดใดก็ตามไม่สำคัญสำคัญที่อยู่ในตัวของเรา เป็นความรู้สึกอยู่กับตัวนี่ชื่อว่าตั้งจิตไว้ถูกต้องแล้วเพื่อรับธรรม ในขณะที่ท่านแสดง เมื่อ เราตั้งจิตไว้เช่นนั้น ไม่ไปคาดไปหมาย ไม่ไปปรุงไปแต่ง เรื่องอะไรหรือท่านจะเทศเรื่องอะไร อย่างนี้ มีความรู้อยู่โดยเฉพาะ แล้วเราก็รับเอาโดยเฉพาะเฉพาะ ในขณะที่ท่านแสดงไปเท่านั้น ไม่ต้องไปตีความหมายอะไรมากมายก่ายกองในขณะที่ฟัง จิตย่อมได้รับความสงบ จิตที่มีความสงบ ย่อมเป็นความสุข ขึ้นในขณะที่ฟัง นี่เป็นผลที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะที่ฟังเทศในครั้งพุทธกาลส่วนมากท่าน ได้รับอย่างนี้ เพราะผู้เทศก็เทศตามหลักความจริงซึ่งมีอยู่กับตัวเราทุกคน ท่านจะเทศเรื่องราวอะไรก็ตามมันเกี่ยวโยงกันกับตัวของเรา เพราะเรื่องภายนอกกับเรื่องภายในคือตัวของเรานี้มันเป็นเรื่องคล้ายคลึงกัน พูดทางโน้นก็ถูกกับตัวของเราทางนี้พูดเรื่องอะไรก็ถูกกับเราแม้จะพูดเรื่องสัตว์เรื่องบุคคลเรื่องหญิงเรื่องชายเรื่องอะไรก็ตาม จะเกี่ยวโยงเข้ามาถึงตัวของเราซึ่งเป็นเหมือนเหมือนกัน ฉะนั้นสัจธรรมจึงมีอยู่ทั่วโลก คำว่าสัจธรรมก็คือทุกข์ สมุทัยเรื่องของกิเลส ทุกข์ก็คือผลของกิเลสที่ผลิตขึ้นมา มรรคคือการประพฤติปฏิบัติตนเอง ในทางที่ดีที่ชอบด้วยกายวาจาใจ นิโรธคือการระงับดับ ความกังวลกวายและทุกข์ทั้งหลายเสียได้ด้วยการปฏิบัติที่ถูกต้องดีงามนี้ ในสี่อย่างนี้มีอยู่กับทุกคน เฉพาะอย่างยิ่งเรื่องทุกข์กับสมุทัยนี้ เด่นมากในสัตว์ในบุคคล เพราะยังไม่มีช่องทางไม่มีอุบายไม่มีสติปัญญา ที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ออกได้ ด้วยเหตุนี้เอง ผู้ที่ถือศาสนา กับผู้ไม่มีศาสนาประจำตนเลยนี้ แม้จะเป็นมนุษย์เหมือนกันก็ตาม ความได้เปรียบเสียเปรียบจะผิดกันอยู่มากมายก่ายกอง ความได้เปรียบคืออย่างไร ผู้ มีศาสนาก็คือผู้มี เครื่องยึดของใจ มีหลักใจ มีธรรมเป็นเครื่องยึด เพราะใจ ก็ต้องมีที่พึ่ง ร่างกายก็ต้องมีที่พึ่ง ถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับเรือนกายเรือนใจ เรือนกายได้แก่สิ่งอาศัยภายนอก เช่นบ้านเรือน อาหาร เครื่องนุ่งห่มเหล่านี้เป็นต้น เป็นที่อาศัยของใจ ส่วนธรรม คือคุณงามความดีทั้งหลาย ซึ่งเป็น อารมณ์หรือเป็น นามธรรม นี่เป็นที่ยึดของใจเป็นอารมณ์ของใจ ใจมีหลัก ยึดคือธรรม ธรรมเป็นที่พึ่งของใจ ชื่อว่าเป็นผู้มีที่พึ่งทั้งสองอย่าง คือมีทั้งทาง กายมีทั้งทางจิตใจ นี่ผู้สรุปความลงแล้ว ผู้ที่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดของใจ ชื่อว่าเป็นผู้ได้เปรียบกับผู้ไม่มีศาสนาเฉลย เพราะผู้ไม่มีศาสนาเฉลยนั้น ก็ ชักจะแน่ใจ ไปในทางที่ว่า ความสำคัญทางจิตใจไม่มี นามธรรมที่จะเป็นสาระสำคัญเพื่อจิตใจไม่มี มีตั้งแต่ด้านวัตถุ ที่เป็นที่ยึด ของ กายและทั้งของใจด้วย ใจจึง มีความสนใจไปกับด้านวัตถุ โดยหาจุดหมายปลายทางไม่ได้ วัตถุพาเจริญก็จิตใจก็เข้าใจว่าเจริญ วัตถุพาเสื่อมจิตใจก็เสื่อม โลกจะเจริญก็หมายถึงวัตถุมีความเจริญขึ้นเช่นตึกรามบ้านช่อง โลกเสื่อมก็คือสิ่งเหล่านี้เสื่อมไป การทำมาหาเลี้ยงชีพไม่สะดวกสบายก็เรียกว่าโลกมันเสื่อมไป ส่วนจิตใจไม่ได้คำนึงว่าเสื่อมหรือเจริญอย่างไรเมื่อจิตใจไม่มีศาสนาแล้วต้องเสื่อมอยู่วันยั่งค่ำแต่ผู้ไม่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดเป็นเครื่องวัด จึงไม่ทราบว่าจิตใจเสื่อมหรือเจริญอย่างไรเพราะจิตใจวิ่งตามด้านวัตถุเสียหมด ไม่มีโอกาสที่จะทราบได้ว่า โลก นั้นมีอยู่สองโลกโลกภายในโลกภายนอก ด้านวัตถุและนามธรรมคือจิตใจ ไม่มีทางทราบได้ทราบได้แต่ด้านวัตถุอย่างเดียว จึงถือเอาเรื่องของโลก คือด้านวัตถุนั้นเป็นความเจริญของทั้งทางร่างกายความเป็นอยู่และทางจิตใจ ใจจึงไปยึดไปถือกับสิ่งนั้นจนไม่ทราบว่าอะไรเป็นที่พึ่งของใจ มีด้านวัตถุเท่านั้น แล้วก็หาจุดหมายปลายทางไม่ได้หาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ เพราะเอาด้านวัตถุเป็นสรณะด้านวัตถุเป็นที่พึ่งของใจ เมื่อถึงคราวจะเป็นจะตายขึ้นมา เจ็บไข้ได้ป่วยเช่นร่างกายของเราทรุดโทรมเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายขึ้นมากเพราะ ใจของเราอยู่กับร่างกายเข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นตัวของเราทั้งหมด ไม่ได้เข้าใจว่าจิตเป็นจิตกายเป็นกายแต่เพียงอาศัยกันอยู่เท่านั้น ความรู้สึกไม่ได้เป็นเช่นนี้ จึงเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายมากกว่าคนที่มีธรรมภายในใจคนนี้ที่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดภายในใจ เพราะใจไปอยู่กับวัตถุใจไปอยู่กับโลกโลกพาเจริญก็เจริญโลกพาเสื่อมก็เสื่อม คือวัตถุพาเจริญก็เจริญสังคมพาเจริญก็ว่าเจริญสังคมจะเดือดร้อนเพียงไรก็ตามเมื่อสังคมนิยมอย่างนั้น ก็ถือว่าโลกเจริญ ทั้งๆที่เดือดร้อนอยู่ด้วยสังคมที่โลกนิยมนั่นแหละ เพราะความนิยมกันนี่มันนิยมได้ทุกแง่ทุกมุมอะไรๆก็ตามนิยมกันได้หมด ขอแต่ความชอบใจ มีในอันใด อันนั้นจะดีไม่ดีไม่คำนึงถือเป็นความชอบเป็นความถูกต้องดีงามเป็นความเจริญขึ้นมา มีเรื่องของวัตถุเป็นเช่นนี้ แล้วจิตใจก็หาหลักยึดไม่ได้ตลอดไป จะเป็นคนรู้คนฉลาดแหลมคมขนาดใดก็ตาม จะเป็นผู้มีฐานะดีเพียงไรก็ตามหรือยากจนเพียงไรก็ตาม จะต้องหาหลักยึดไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะไม่มีอะไรเป็นหลักยึดนอกจากวัตถุ ผู้ที่มีวัตถุมากมายเป็นหลักยึดนั้น ก็ยึดในทางที่ผิด ถือว่าสิ่งนั้น เป็นเราสิ่งนั้นเป็นของเราเสียหมด ร่างกายก็เป็นเราอะไรเป็นของเราเสียหมด ส่วนเราจริงๆมองไม่เห็นเพราะไม่ได้สนใจไม่รู้ไม่เข้าใจ นี่จึงเจริญก็เจริญแบบลอยๆแบบตามความสำคัญมั่นหมายไปเฉยๆแต่เวลาความเสื่อมนั้นเสื่อมจริงๆเสื่อมภายในจิตใจเกิดความเดือดร้อนจริงๆจนกระทั่งผลสุดท้ายเอาตัวไปไม่รอดหาหลักยึดอะไรไม่ได้ทั้งนั้นวุ่นไปหมดทั้งบ้านทั้งเรือน วัตถุสิ่งของเงินทองก็เลยกลายวุ่นไปตามๆกันกับใจที่วุ่นดวงนั้น นี่ผิดกันอย่างนี้คนที่มีศาสนากับคนไม่มีศาสนาผิดกันที่ตรงนี้ ทีนี้เราแยกออกมาถึงคนที่นับถือพุทธศาสนาเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปฏิบัติศีลธรรม มีจิตภาวนาเป็นต้นจะแตกต่างกันอยู่มากมายก่ายกองกับ ผู้ถือศาสนาทั่วไปและผู้ไม่ถือศาสนาเลย เพราะเหตุไร เพราะศาสนาท่านสอน หลายชั้นหลายภูมิ ชั้นใดควรที่จะปฏิบัติภูมิใดที่ควรจะปฏิบัติทำขั้นใด ท่านก็สอนเช่นคนยังไม่เคยรู้จักการทำบุญให้ทาน ซึ่งเป็นฐานแห่งความดีในเบื้องต้นท่านก็สอนให้รู้จักการทำบุญให้ทานรักษาศีล นี่ก็เป็นความดีแต่ละอย่างอย่างซึ่งเป็นสรณะของใจด้วยกันทั้งนั้นนี่เป็นขั้นหนึ่ง ของสรณะ คือหลักใจที่พึ่งของใจ และสอนให้ยึดพระพุทธพุทโธธัมโมสังโฆนี่ก็เป็นนามธรรมอันเลิศ ซึ่งเป็นหลักของใจได้เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นก็เจริญจิตตภาวนา เห็นกำหนดพุทโธเป็นต้น ไว้ภายในจิตในขณะที่ภาวนาหรือจะไปไหนมาไหน ให้จิตมีความระลึกรู้อยู่กับ คำบริกรรมนั้นๆมีพุทโธเป็นต้น ก็ชื่อว่าจิตมีหลักยึดอยู่ตลอดไป ตามขณะที่ตนระลึกได้ หากว่าจะพลาดเคลื่อนไปบ้างเผลอไปบ้างในบางกาลบางเวลาแต่ก็ยังทราบอยู่ว่าที่พึ่งของใจคือพุทโธเป็นต้นนะ ผิดกันกับคนที่ไม่มีศาสนาเลยไม่ทราบว่าจะเอาอะไรเป็นที่ยึดเป็นหลักของใจ จิต คว้าอยู่ตามโลกตามสงสารตามด้านวัตถุต่างๆกว้างแคบเพียงไรจิตกระจายไปหมด แต่หาตัวจริงไม่ได้ นี่ผิดกันที่ตรงนี้ อันนี้การบำเพ็ญทางจิตใจ ที่เรียกว่าสรณะเข้าไปโดยลำดับในเบื้องต้นเราก็กำหนดภาวนาดังที่ว่านี้เพื่อเป็นอารมณ์ของใจเพื่อใจจะได้ยึดธรรมนั้นเป็นอารมณ์แล้วปรากฏเป็นความสงบสุขขึ้นมาในขณะที่บำเพ็ญภาวนาที่ท่านเรียกว่าใจสงบ พอใจสงบแล้วก็ ปรากฏเห็นความแปลกประหลาดภายในใจของตนเองในขณะที่ใจสงบ เพราะความสงบของใจ ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าใจหายยุ่ง ซึ่งเคยยุ่งมาแต่ก่อนด้วยอารมณ์ต่างๆในขณะนั้นไม่มีอารมณ์อะไรเข้ามารบกวนใจเลย มีแต่ความสงบแน่วแน่แล้วปรากฏเป็นความสุขเย็นใจอ่อนโยนขึ้นภายในจิตใจของตนนี่เป็น เครื่องสะดุดใจอันหนึ่ง ที่จะให้ผู้ได้รับผล จากการภาวนาของตนนั้น มีแก่ใจ มีความกระหยิ่ม มีความดุดดื่มในอันที่จะ บำเพ็ญตนให้ปรากฏผลมากขึ้นไปกว่านั้นโดยลำดับ ทีนี้ความภาคเพียรก็ย่อมมีขึ้นไปโดยลำดับเพราะความพอใจเป็นสาเหตุซึ่งเนื่องมาจากได้เห็นผลเป็นสำคัญ ใจก็ได้รับความสงบสุข เย็นขึ้นไปเรื่อยๆปรากฏเป็น ตัวของตัวขึ้นมาเรื่อยๆต่างจากด้านวัตถุ นะ แม้ที่สุดร่างกายที่อาศัยกันอยู่ก็ตามใจกับร่างกายจะไม่เป็นอันเดียวกันเลย ในความรู้สึกเด่นชัดขึ้นโดยลำดับ ว่ากายเป็นอย่างหนึ่งใจเป็นอย่างหนึ่ง ในขณะที่ใจไม่สงบใจฟุ้งซ่านวุ่นวายกายก็เป็นกายอยู่เช่นนี้แต่เป็นอาการของจิตที่แสดงตัวขึ้นมาในทางที่ไม่ดี ก็พยายามแก้ไข ความไม่สงบของใจซึ่งเป็นความวิปริต ผิดปกติธรรมดา จนกระทั่งจิตก้าวเข้าสู่ความสงบได้ก็เห็นชัดเจนว่าความกำเริบของจิตเป็นเช่นนี้ การระงับดับความกำเริบได้ด้วยบทธรรมหรือด้วยวิธีการเช่นนี้เป็นอย่างนี้ผลปรากฏเป็นความสงบสุขขึ้นมาเพราะวิธีการที่ถูกต้องเช่นนี้นี่ย่อมเห็นได้ชัด นี่เป็นขั้นหนึ่งหนึ่งที่อธิบายมาถึงเรื่องสรณะของจิต คือจิตสร้างที่พึ่งสำหรับตัวเอง พูดง่ายๆพูดกันอย่างนี้ สร้างที่พึ่งภายนอกก็ได้สร้างเต็มสติกำลังความสามารถมาโดยลำดับ เช่นสร้างบ้านสร้างเรือนตึกรามบ้านช่องสร้างที่อยู่ที่อาศัยปัจจัยอะไรหามาเพื่อบำรุงรักษาร่างกายให้เป็นไปตามความจำเป็นที่ธาตุต้องการซึ่งมีอยู่ทั่วโลกดินแดน จะหลีกเว้นกิจการงานนี้ไปไม่ได้ นี่เป็นความจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องร่างกาย นี่ความจำเป็นที่เกี่ยวกับด้านจิตใจก็บำเพ็ญดังที่กล่าวมานี้ ใจก็ได้สั่งสมความดีอันเป็น สาระของตนขึ้นโดยลำดับดับจนกระทั่งสาระสำคัญกับใจนั้นแยกกันไม่ออกปรากฏได้อย่างชัดเจน ว่านั่นเป็นนั่นนี้เป็นนี่จิตเป็นจิตนะ เมื่อได้แยกถึงขนาดได้ทราบชัดว่าจิตเป็นจิตแล้วจิตต้องเด่น จิตต้องชัดเจนภายในตัวเอง จากสิ่งทั้งหลาย ไม่เป็นอันเดียวกัน เมื่อเราพยายามสร้างความสงบ ของจิตให้มาก เพียงไร ความแสดงออกของจิตในอาการต่างๆเราก็จะทราบไปในขณะเดียวกัน ว่าแสดงออกในทางถูกหรือทางผิด ถ้าเป็นทางผิดก็รีบแก้ไขทันที ถ้าเป็นทางถูกก็ส่งเสริม ให้มีความเย็นขึ้นด้วยอุบายเช่นนั้นเช่นนั้น นี่คือการสร้าง ฐานของจิตการสร้างที่พึ่งของจิตด้วยอำนาจแห่งธรรม หรือด้วยอำนาจแห่งคุณงามความดีทั้งหลายมีจิตตภาวนาเป็นต้น สร้างโดยลำดับพิจารณาแยกแยะออกให้เห็นชัดเจนจิตมีความเกี่ยวเนื่อง มีความสัมผัสสัมพันธ์มี ความติดพันกับสิ่งใด พยายามแยกสิ่งนั้นกับจิต แยกจิตกับสิ่งนั้นเทียบเคียงกันให้ได้สัดได้ส่วนจนเป็นที่เข้าใจด้วยเหตุด้วยผลแล้วปล่อยวางกันเข้ามาเป็นลำดับ ยิ่งเป็นการสร้างจิตให้มีความแน่นหนามั่นคงแก่ตัวเองขึ้นเป็นชั้นๆนี่ นี่เป็นอย่างนี้การสร้างจิต แล้วสร้างเท่าไรสติปัญญาสร้างด้วยสติปัญญาสร้างมากเท่าไรสติปัญญายิ่งแตกฉานเฉลียวฉลาด รอบตัวทันกับอาการของจิตที่แสดงออก จะไปหลงในแง่ใดมุมใด แม้ที่สุดความคิดความปรุงของตน หลอกลวงตนด้วยวิธีใดก็ทราบ ก็ใช้ สติปัญญาตามต้อนหรือแก้ไข ความ จอมปลอมของสังขารคือความคิดปรุงต่างๆหรือสัญญาความหมายต่างๆอันเป็นเรื่องหลอกลวงตนเองนั้น ให้ หายไปโดยลำดับลำดับ มีแต่สติปัญญาเป็นเครื่องกลั่นกรองสิ่งเหล่านี้อยู่โดยสม่ำเสมอ จิตก็ยิ่งแนบแน่นเข้าไปมีหลักฐานมั่นคงเข้าไปเป็นชั้นๆ นอกจากนั้นแล้วยังจะสามารถทราบ ในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตนรอบด้าน เฉพาะอย่างยิ่งคือขันธ์ห้านะ ขันธ์ห้ามีอะไร ขันธ์ห้านี้เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะตามหลักธรรมดาของสามัญทั่วไปแล้วขันธ์ห้ากับเรามันเป็นอันเดียวกัน ขันธ์ห้ากับคนมันเป็นอันเดียวกันคนกับขันธ์ห้าเป็นอันเดียวกัน แยกกันไม่ออกใจกับขันธ์ห้าจึงเป็นอันเดียวกันแยกกันไม่ออกเพราะไม่สนใจจะแยก เหตุไรถึงไม่สนใจจะแยกเพราะไม่รู้วิธีจะแยกวิธีจะแจกวิธีจะ คลี่คลายสิ่งนี้ให้ทราบตามความเป็นจริงของมัน เมื่อมีสติปัญญา ขึ้นมาโดยลำดับตามครูอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนและตามวิธีการของเราที่เคยบำเพ็ญมา เราก็มีทางทราบได้โดยลำดับเพราะฉะนั้นเรื่องขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้จึงไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัย ของสติปัญญาที่จะแยกแยะให้เห็นตามความจริงของมันตามที่มันมีจริงอยู่โดยลำพังของมันเอง นอกจากเราไปยึดถือมันเท่านั้น ให้เห็นอาการเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนว่าเป็นอาการหนึ่งๆเท่านั้น อันใดจะตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ตามธรรมชาติของมันเช่นรูปประขันธ์ของเรา รูปประขันธ์แสดงอาการ ผิด วิปริตผิดธรรมดาไปอย่างไรเช่นเจ็บที่นั่นปวดที่นี่ขึ้นมา เราก็ทราบว่า รูปขันธ์อันนี้มีความผิดปกติ จึงสร้างทุกขเวทนาขึ้นมาจากความผิดปกติของตนนั่น การสร้างทุกขเวทนาขึ้นมา ก็เป็นเรื่องของธาตุของขันธ์ที่ เขาแสดงตัวของเขาต่างหากเราเป็นแต่เพียงผู้รับทราบความผิดปกติของร่างกายและความแสดงขึ้นแห่งทุกขเวทนามากน้อย ไม่หลงไหลไปตาม อาการของมันที่แสดงขึ้น จะเป็นทุกขเวทนามากน้อยเพียงไรก็ทราบชัดว่านั่นคือทุกขเวทนา ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานั่น สัญญาจะสำคัญมั่นหมายว่าเราเจ็บที่ตรงไหนปวดที่ตรงไหนว่าอันไหนเป็นเรา มันก็แก้กันด้วยปัญญาอีกเช่นเดียวกัน สุดท้ายสังขารที่ปรุงขึ้นมาเจ็บที่นั่นที่นี่มันก็ไม่มีพิษมีสงสัญญาที่หมายว่า เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันก็ไม่มีพิษมีสงเพราะสติปัญญาครอบหัวมันอยู่แล้วเนี่ย หรือวิญญาณก็เพียงรับทราบเท่านั้นมันก็ดับไปดับไป เวทนาที่มันปรากฏขึ้นมันก็มีทางที่จะดับไปของมันเช่นเดียวกัน มันจะปรากฏขึ้นมากน้อยเพียงไรก็มีทางที่จะดับตามความปรากฏของมันซึ่งเป็นคู่กันเนี่ย สุดท้ายก็ทราบกันได้อย่างชัดเจนคือทั้งรูปทั้งเวทนา ทั้งสัญญาทั้งสังขารทั้งวิญญาณอันเป็นอาการ ทั้งห้านี้ ว่าเป็นสิ่งหนึ่งๆต่างหากจากใจที่เป็นธรรมชาติของตัวเองนี่ แยกแยะกันได้โดยลำดับนี่คือการสร้างที่พึ่งสร้าง หลักให้แก่จิตใจอันไหนที่เป็นสิ่งจอมปลอมจะมีมากน้อยเพียงไรแทรกสิงอยู่ภายในใจ ปัญญาสามารถแยกแยะคลี่คลายออกได้หมด โดยลำดับลำดับตามอำนาจของสติปัญญาที่มีกำลัง ไม่หยุดยั้ง ในการคลี่คลายในการแยกแยะ สุดท้ายก็กระจายไปหมด ไม่มีสิ่งใดที่จะแทรกสิงจิตใจได้แม้แต่จิตใช้เองซึ่ง มีกิเลสอันสำคัญแทรกอยู่ภายในนั้นก็ยังสามารถทราบได้อีกไม่เพียงแต่ขันธ์ห้าซึ่งเป็นของหยาบๆเท่านี้ แม้แต่จิตกิเลสที่ละเอียดที่สุดซึ่งไป นอนจมอยู่ภายในจิตไม่อาจที่จะมองเห็นตัวได้เลย ปัญญาก็สามารถสอดแทรกแยกออกได้จนไม่มีอะไรเหลือ กระจายออก ไปตามธรรมชาติของมัน สติปัญญากลั่นกรองออกให้หมดเหลือแต่จิตที่หมดจดบริสุทธิ์ล้วนๆนั่นแหละคือที่พึ่งของใจอันเอก ไม่มีอันใดที่จะเอกยิ่งไปกว่านี้แล้วพระพุทธเจ้าถึงทำขั้นเอกก็คือถึงทำขั้นนี้แหละ ขั้นที่ ซักฟอกสิ่งที่จอมปลอมทั้งหลายเป็นมลทินทั้งหลายทั้งหยาบทั้งกลางทั้งละเอียดออกจากจิตใจโดยสิ้นเชิงไม่มีสิ่งใดเหลือ นี่แหละคือที่พึ่งอันเอก ไม่มีที่พึ่งใดในโลกนี้จะเสมอเหมือนจิตที่ได้สร้างที่พึ่งให้ตนเองโดยหลักธรรมชาติ ไม่พึ่งอะไรทั้งนั้น เป็นที่พอใจเป็นที่พอตัว นี่แหละคือเมืองพอ เมื่อถึงเมืองพอนี่แล้วไม่ต้องพึ่งอะไร ส่วนธาตุขันธ์ก็พึ่งไปอาศัยกันไปตามกาลตามเวลาทั้งๆที่เราก็ทราบได้อย่างชัดเจนด้วยปัญญาของเรา ว่าอาศัยกันไปตามกาลตามเวลาทั้งนั้นเท่านั้น ส่วนความดีของเราที่สร้างมามากน้อยเพียงไรตั้งแต่การให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนามารวมตัวเข้ามาสู่ที่จิตใจเป็นเครื่องแก้ไข สิ่งที่ไม่ดีงามสิ่งที่เป็นมลทินที่เรียกว่าบาปทั้งหลายออกหมดจากใจ ด้วยความดีทั้งหลายเหล่านั้น สุดท้ายก็เหลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆนะ คำว่าบุญก็หมดปัญหาไปจริง คำว่าบาปก็หมดปัญหาไป เพราะใจเลยแล้ว จากคำว่าบุญซึ่งเป็นตัวสมมุติอันหนึ่งในทางที่ดี และจากคำว่าบาปซึ่งเป็นตัวสมมุติอันหนึ่งในทางที่ต่ำในทางที่ไม่ดี จิตหมุนตัวเป็นกลาง เข้าถึงธรรมชาติที่กลางเรียกว่ามัชฌิมาในหลักธรรมชาติอันเป็นผลเกิดขึ้นมาจากมัชฌิมาปฏิปทาที่ เป็นทางดำเนิน นี่สุดท้ายกับปฏิปทา อันเป็นตัวเหตุมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น ก็ทรงจิต ให้ถึงความบริสุทธิ์เป็นมัชฌิมาในหลักธรรมชาติของตนเป็นธรรมอันเอกนี่คือที่พึ่งอันเอกซึ่งเกิดขึ้นได้หรือได้มาจากการประพฤติปฏิบัติธรรมมีศาสนาเป็นหลักอันใหญ่ภายในจิตใจ เพราะฉะนั้นคนที่ถือศาสนา กับคนไม่นับถือศาสนาคนปฏิบัติธรรมกับคนไม่ปฏิบัติธรรม จึงมีความผิดกันอยู่มากมายและได้เปรียบกันดังที่กล่าวมา นั้นขอให้ท่าน พุทธศาสนิกชน บรรดาที่เป็นลูกศิษย์ทั้งหลาย ได้นำไปพินิจพิจารณาเพื่อคลี่คลายสิ่งเหล่านี้ ให้เห็นตามความจริงของตน คำว่าที่พึ่งไม่ว่าจะขั้นใดก็ตามอันเกิดจากคุณงามความดีจะเป็นสมบัติของท่านทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญมาแล้วแต่ผู้เดียว ไม่มีผู้ใดจะมาแบ่งสรรปันส่วนไปได้เป็นก็ตามตายก็ตามความดีอันนี้แหละจะเป็น เครื่องสนับสนุนให้เราไปเกิดในสถานที่ดีคติที่งาม การแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรจึงขอยุติเพียงเท่านี้